ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม คลิปนี้ก็พามาเบิ่งเจ้าฮื้อปอดนะครับผม มาเบิ่งมาลุ้นนำกันนะครับผม สิมีปลาค่อใหญ่บ่เที่ยวนี้ โอ้ บ่เห็นปานใดวะ ลงไปได้บ่นี่ โอ้ สั้นแท้ บ่มีเลยนะ ไปหวงบ่ได้ปลาค่อจักตัวเลย <laughs> ปลาดุก บวกนั่น เอา สาว สาว โอ้ สั้นปะนี่
จับปลาไหลให้มันเก็บ
ฮะ
เกี่ยมเข้าไป
ฮะ อิหยังอ่ะ <laughs> โอ้เต่าครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเลขนำกันเด้อบัดนี้
ปลาสลิดอยู่ในหนีเด็กเป็น
เอาคือเป็นจังซี่วะเต่าอิหยังนี่
นี่เลขว่าเป็นไง
ฮะ
เป็นไงเนี่ย
บ่แม่นมันถืออิหยังมามันคือเบี้ยวจังซี่วะ
แล้ว ยังรู้ตะลือ
ฮะ
เป็นของมันธรรมชาติเด้
เอาเบิ่งเอาเด้อครับเลข ท้องมันนี่ เต่างับก็บ่แม่นนะ โอ้ยปล่อยน้องสาวัดพอดีเลย โอ้ประสบการณ์โชกโชนแท้กับเต่าตัวนี้
ได้กินตัวปลา
เอ้ย มันบ่ติ่นตุ่มตามตุ่มตามอยู่ติ
ปลาไหลน้อยตัวนี้ ปลาไหลมีเจ็ด ปลาไหลมีเจ็ดตัวนี้
<laughs> มันท่วมหัวติน้ำอยู่นี่เจ้าคือบ่อน จั่วหมอ ฮะ
โอ้มันเก็บอีกโอ้
เฮ้ยล่ะ
ต้องแขนเนี่ย
ทำแขนติ ลงไปได้บ่วะ
โอ้ยอย่างมันเป็นโน่นเหมือนเหรอพี่
โอ้ อีตมอ่ะ โอ้ปลาไหล ไหลมีเกล็ดครับ ซ้ำแขนนั่นงูนั่นติซ้ำแขนของหันว่า ปวดตัวหนึงอ่ะ
โอ้โหปลา
เขียด
เขียด เขียดมันหลาย
เขียดอันนี้บ้านเขาอีน้องกินเสยดีเนาะกตี
ว่าเอาไปปิ้งคือมันกินทำไม
ฮะ
ไปปิ้ง
คุยยังไงกินเกี่ยวคิกเสยวะ ทาง
อ๋อไปปิ้งเขาก็กินด้วยกัน
ทางสกลไหม
บ่อยากแล้ว
โอ้ปลาขาว ตื้นต้องไปจมลึกๆเนี่ย
ไปโจมเล็กๆพุ่นแล้วไปโจมพุ่นแล้วบัน
เรื่องมันก็ท่วมหัวตัว
นี่ไหมตรงนี้
ข้างหมูพอสุดตึงกี่ผลมันยังเล็ก อันน่ะลงมาได้ล้นเหรอพี่กันลงไป
เออ ฮะ มันลึกถ่วมหัวเลยสิ
ท่วมหัวพุ่นแล้วมันเป็นสาก
มันแขนขึ้นแขน
ใส่
โอ้เดี๋ยวเบิ่งเก้าถือแล้วมัน
มันหมุนเด้
เออยังกัด ยังกอดมึง
เมี่ยงดางกะหรี่น้ำผีแล้ว
โอ้ตองใหญ่ต้นไหนทิม้
โอ หมานแล้วครับวันนี้ คน
ยังดีแห้งเด้อ
โอ้
ตัวนี้ที่กินเลย
นี่ล่ะบ่อนปลาคอดอก ค่าด่างมันไปบ่ได้
ตามมาขึ้นสิ
โอ้มันค่ามันไปบ่ได้โดดบ่เป็น บ่โดด นี่กินเท่านั้นล่ะ
นี่มันตอบ
เดี๋ยวเบิ่ง พอกับว่าหลาย
นี่คอหน่อย
ว่างขายสิพออะไร นี่กินไหม
นี่ดิ
ครับ
ไอ้ตัวนี่นี่
มันหยัง
เอ้ยบ่มีเลยเฝ้าเลยบัด
ไปน้ำหากกัน ปวดแล้ว
มันตื่น ปลามันหมุนเข้ามาบ่ได้
โอ้ปลาตอง
ลงไปเนี่ยลงกิน
มาไปถุงมาถุงมานี่เราลงเส้นนี่ ปึ๊บ อยู่ในนี่ละหมุนที่ต้มอยู่ในนี่ละ
โอ้ขั้นกับบ้าน นี่ใส่ละจิ้ม ตำอยู่มั้งหั่น ขาดออกไปว่า
นี่
มันว่าค่าด่างมันนั่นคือเอ้าเอ็ม
โอ้หมุนลงผิดดิ
มา อะไรนะ
มันขนาดนี้เลย เอา โอ้ดี เนี่ยหมุนลงไปนี่ไหม
ให้บอก
ฮะใช่ล่ะ แมน ลงกันน่ะนี่ปุ่น โอ้ย โอ้แม่จงไปบ้าง เฮ้ยบอกขอไงเบิ่งกันนะ
มันเปิดให้เอามันจับมันแหงเตาปล่อยมันลงน้ำพุ่น
ปล่อยเลยวะ ว่าจะไปปล่อยลงสาวัดไหม
เออไปปล่อยน้องสาวว่าก็
ปาด <laughs> พอแล้ว โอ้ยปลาสลิดนี่
ไม่ใช่เลยขึ้น
ปาด รุ่นเนี้ยกันติดแหจับขึ้นเบิ่งกันนะที กันติดแหมาทีขาด <laughs> โอ้ทำเขียนไงก็เขียนหมดเลย หมุน อุ้ยตี ปลาคอหน่อยมันเตียนออก ปลา โอ้
จับถุงไว้จับถุงไว้
อันนี้ปลาขาวไงปลา
เอาคอสิ เอาชิม
เฮีย
เอา
โอ้
ลาบเหนียวดิ
ครับนิ้ว อีกตัวหนึ่ง นี่ปลาไหลเห็นบนที่หางเห็นบนนะนี่ไม่หมุนเข้าไปหนึ่งไหม
ตัวอะไรเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวไรก็ตึกเหี้ยผมแล้ว
นี่สองตัวชิม
ครับ
จะรุ่นนี้
นี่แล้วนี่ ยำดูกรุ่นยำดูก มันก็เอา ขี่ตัวหมวกน้ำได้ไหมหอบหมวกน้ำไหม
เอาไปกัน
มันก็หมุนไปเรื่อยกันตัว หอยกับพ่อหอยเอาไม่
หลายไม่ต้องสืบได้บอกหอย
ไม่เงี้ยเลยวะ ก่อน โอ้วันนี้มันอยู่เที่ยวนี้ นี่ปลาสลิดไง
จังพูด
บ่เอาติหอยก็บ่จะจับใส่
เอาไปแห้ง
เอา
หนัก
ตัวไปอยากเอาหมดที่ไปอยากเอาหอยตึกเหี้ยอ๋อที่ปัว
ปัวอยู่ญี่ปุ่นมัน
นี่แม่นหน่วยใหญ่นี่
มึงเอาไปอย่างทิม
โอ้หมานอยู่ตลอดนี่ได้หลายอยู่ วันละโลวันละโล
ฮะเอาไฟซักใส่เงานั่นไว้อยู่ที่เจ้าระวังเจ้าเหยียบดิบ่ได้หาหยังนี่หันละ พุ่นเหนียวไว้อยู่พุ่นติ พุ่นแหม่หงายอยู่พุ่นแหม่ ร่างก้นพุ่นแหม่ หมดไป
ปาด
อีเดือดเก่า
จมออกไปน้ำมันถิ่มไปน้ำ
เอาบ่
เอาใส่กับถุงนี่
เอาไปที่ไหน
อ๋อกินน้ำตำหุ่งตัวเนาะ วันนี้ปูตัวหนึ่ง โอ้หมดจาก แนว มีราคาทีหอยมันมีราคาที
เอาไปดูไปเห็นสามไง
หมดไป เก็บสระลงไปข้างล่าง
คุณเป็นน้ำพอมึงผลที่มัน เอาเข้มปลาไหลตัวหนึ่งไปใส่
มึงเอาไม้แล้วดิสองตัวดิ
แม่นบ่ สองตัวสิ
สามสี่ตัว
โอ้
ปลาคอตัวหนึ่งคอหน่อย นี่กี่เต่าน่ะปลาบูตัวน่ะ
มันออกกล้องนี่ปลาไหลตัวนึง
ไป เอามาถุงเลยไหม เมืองเต่าตัวนี้ มันถึง อยู่ลอตเตอรี่เหรอกูว่า
เออดีกว่าปัน
นี่ปั้นละมุนหมดเลย
เอาเสียกูไปใส่เข้ม เพื่อไหนกูไหม
ข้างหลังมึงไง อ๊บ ว้าย
อ๋อบักเลิกถึงเด็ก
คลิปนี้ครับผมมีเวียกนะครับผมผมมีอย่างมีงานก็ พามาเล่นหวยนะครับผม มาเบิ่ง ไทบ้านหันเพิ่นหาปลานะครับผม เป็นหยังเอานี่แม่เขาหื้อลงเจ้ามาเอาหื้อขึ้นก็เอาลงกันนี่ โอ้ย เฮียพากันหื้อปอดขึ้นเอาอัน เอาเหือลงนะครับผมเอาไม้ลงให้ปลามาอยู่นะครับ คน สูบน้ำเฮ็ดเขาหน้าปังหลายนะครับผม ก็เลย น้ำก็เลยหน่อยนะครับผม โอ้ อีกแก่งหนึ่งตึกแหทางนี้นะครับ นี่โค้งเลย ได้บ่พี่ไป เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม